เป็นไงบ้างครับเรื่องนี้
ละครเรื่องนี้
ครับดีครับผมก็สนุกดีฮะเป็นละครเกี่ยวกับผีนะฮะแล้วก็เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ เล่นเล่นละครผีครับผมก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะฮะ
ร่วมงานกับไมค์กี้เป็นไงครับ
ครับก็ดีครับผมฮะก็สนุกดีจริงๆเคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วเมื่อประมาณ4 ปีที่แล้วครับผมนะฮะ
นานกว่านั้น <laughs> นานมากประมาณนั้นนานมาก
5ปี 6 ปีโอเค6 ปีที่แล้วครับผมก็เล่น MV ด้วยกันก็มาเจอกันอีกทีคราวนี้ก็โชคดีครับโชคดีที่ได้มาเจอกับมาร์กี้ก็เกรงความเกรงก็จะน้อยลงด้วย
ค่ะ
มาร์กี้อะครับเป็นไงบ้าง
ค่ะก็ดีค่ะสนุกดีค่ะด้วยความที่ เล่นละครกับเพื่อนๆอย่างแจ็คกี้ก็เคยเล่นละครกันมาก่อนแล้วพี่เฟิร์สก็เคยเล่นกันมาก่อนแล้วนี่ก็รู้จักกันมาก่อนแล้วก็เลยสามารถที่จะพูดคุยอะไรกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรที่เรารู้สึกเออลองเปลี่ยนไปแบบนู้นไหมเปลี่ยนไปแบบนี้ไหมอะไรเงี้ยเราก็ คุยกับเขาง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ดูเป็นกันเองแล้วก็ทำให้ละครออกมาดูเป็นธรรมชาติด้วย
ตอนนี้ถ่ายไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
40ได้ไหมอะ <laughs> น่าจะประมาณนั้นประมาณ 40
ประมาณนั้นประมาณ 40%ครับผมฮะ
แต่เราก็ตอนนี้ก็เร่งถ่ายอยู่เพราะว่าก็มีคิว on air แล้วด้วยแต่ว่าต้องรออีกทีหนึ่งอะค่ะว่าจะเป็นช่วงไหนน่าจะเป็นช่วงปลายปีประมาณนี้แต่ว่าวันนี้ก็จะมี teaser ละครให้ได้ดูกันนะคะก็ หวังว่าจะสนุกแล้วก็อยากติดตามค่ะ
ถามไปจ้ะ เป็นไงบ้างครับกับละครเรื่องนี้กับบทบาทของเรา
ค่ะก็สนุกค่ะแล้วก็ตื่นเต้นเพราะว่าเป็นหนังผีเรื่องที่สองค่ะแล้วก็ได้เล่นคู่กับพี่ไมค์แล้วก็พี่มาร์กี้เหมือนเดิมค่ะก็รู้สึกว่าเหมือนกับว่าเราได้สนิทกับพี่มาร์กี้แล้วสนิทกับพี่เฟิร์สแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะการทำงานมันก็ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นกล้าพูดมาก
เออเออ เป็นหนังผีเป็นหนังผีเรื่องที่สองแล้วแตกต่างจากเรื่องเดิมมากน้อยขนาดไหนครับ
ค่ะ อืม เรื่องนี้เพิ่งหนูว่าเรื่องนี้น่าจะน่ากลัวกว่านิดนึงเจอผีบ่อยกว่าแต่ว่าในตัวนิถาเองเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะเพราะว่ามองไม่เห็นมีแต่เจติยาที่มองเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวนะ
ยากไหมครับเรื่องนี้
ก็ เรียกได้ว่ายากยากยากกว่าเรื่องที่แล้วนิดนึงครับผมเพราะว่า เรามาทำงานกับกองใหม่ด้วยแล้วก็เป็นละครผีด้วยแล้วด้วยบุคลิกในตัวละครเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากมันเป็นคนนิ่งๆครับเพราะฉะนั้นมันต้องใช้ inner ค่อนข้างเยอะแล้วก็ต้องเป็นคนที่แบบ คิดอยู่ข้างในเยอะครับผมฮะก็ ค่อนข้างตื่นเต้นด้วยครับผมนะฮะกดดันตัวเองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยยากเลยครับแต่จริงๆก็ พออยู่ไปเรื่อยๆแล้วก็ได้ลองสนิทกับทุกคนแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ไอ้ความกดดันตรงนั้นมันหายไปเยอะครับผม
ขอคำแนะนำอะไรจากมาร์กี้บ้างไหมครับ
ก็เรื่อยๆครับผมมาร์กี้ก็จะคอยบอกว่าเนี่ยอย่าล้วงกระเป๋านะอย่ากอดอกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
หนูจุกจิกกับเขามากเลยแต่ว่าเราอยากให้แบบว่ามันออกมาดีอยากให้แบบว่าคนดูชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยบอกเขาว่าอย่าเพิ่งรำคาญเรานะ
อืม ไม่รำคาญไม่รำคาญมาร์กี้ nice มากนะมาร์กี้ nice มากครับคอยดูแลตลอด
มาร์กี้อะครับเรื่องนี้
เรื่องนี้ยากค่ะเพราะว่าเล่นคนเดียวเยอะต้องมีผีมาผลักมา ทำร้ายมา กระเด็นเองตลอดอะไรเงี้ยค่ะก็ยากแล้วก็เรื่องนี้เล่นเหนื่อยมากเพราะว่าเวลาเห็นผีมัน เหมือนมันเสียพลังงานไปเยอะแต่ว่าเราก็อยากให้มันดูสมจริงอะไรเงี้ยต้องบอกว่ากลับบ้านไปอะสลบเลย <laughs> หลังจากเล่นละครรู้เลยว่าละครผีมันเหนื่อยมากขนาดนี้ต้องคิดเองต้อง จินตนาการเองต้องเล่นเองต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหนื่อยแต่ว่าสนุกพอเราเห็นตัวอย่างของละครออกมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเออคุ้มกับการเหนื่อย ค่ะ
เอาเฟิร์สครับ
พี่เฟิร์ส
อ่ะคำถามว่า
เรื่องนี้เป็นไงบ้างยากมากน้อยแค่ไหน
อ๋อ เรื่องนี้ก็รับบทแบบ
ต้องเงยหน้าแหงนมองนะ
เป็นผู้หมวด เหมือนกับเรื่องก่อนๆนะครับก็แต่ว่า
จะได้เอารองเท้าสูงมา
ก็พยายามทำการบ้านมากขึ้นเพราะว่าตำรวจแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเรียกว่าอะไรแบบพยายามสร้างความแตกต่างแต่เพราะว่าละครเรื่องนี้มันเป็นละครที่แบบ
No
แหวกไปอีกแนวเนาะเป็นแบบลึกลับลึกลับอ่ะมีผีมีอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับยังไงลองติดตามดูสนุกแน่นอน
ใช่ แล้วภาพสวยละครเรื่องนี้ภาพสวย
ใช่ภาพสวย
อาจจะมีกลิ่นอายของความเป็นหนังนิดนึงเพราะว่าคือเราจะถ่ายกันหลายรอบแล้วก็
ใช่ครับ
เก็บรายละเอียดของอารมณ์ของแต่ละตัวละครละเอียด
ใช่
อืม
และซีนหนึ่งเราถ่ายกันแบบหลายหลายมุมมาก คือบางทีเราเน้นทั้งแบบอารมณ์ของตัวละครแล้วก็เน้นทั้งภาพด้วยครับ
อืม
ใช่
ให้ฝากละครเรื่องนี้นิดนึงว่าจะได้ดูกันเมื่อไหร่
ค่ะก็ถ้าอยากดูละครแนวผีที่น่ากลัวแล้วก็ มีความแปลกใหม่นะคะก็อย่าลืมติดตามนะคะเรื่องรากบุญนะคะรับรองว่าก่อนนอนเนี่ยได้ขนลุกกันแน่นอนค่ะ